ศิริชัย
สวัสดีครับ รัตนบุรีเสียงดังๆเลยจ้า มานั่งไกลแต่นอ โอ้ ละเนื้อ น้องพอ พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลก็มาอาศัย อย่าได้ตัดรอน หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลู ซื้อเนื้อซื้อหมู ไปฝากแม่พอ พ่อท่านอยู่หรือเปล่าชอบท่านเล่าไหมเอ่ยถ้าชอบลูกเขยจะซื้อไปฝากท่านสักแกลอง จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนไม่ไหมสร้อยแหวนกำไรไปฝากน้อง พอ พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่าอย่าให้ไปเปล่าต้องอดข้าวนะน้อง พรโอ้ โอ้ละเนื้อ น้องพร ใจ เอ๋ยใจ ไม่รู้เป็นไง อยากไปแต่บ้านพ รพี่อยากไปนอนที่บ้านของพรทุกคืนทุกคืน แม้นได้กอดเนื้ออุ่นถ้าพี่บุญแดมจะหอมสองแก้มทุกคืนทุกคืน พี่จะปรนนิบัติยอมเป็นทาสรักเจ้าทุกคำทุกเช้าจะหุงข้าวผ่าฟืน พี่ทำนาก็เก่งแถมร้องเพลงก็เป็นอากาศเย็นๆจะร้องกล่อมพรทั้งคืน พี่นี้มาออดอ่อนพรเมตตาเถิดเจ้าสงสารเถิดสาวขอนอนชมดาวสักคืนโอ้ โอ้ละเน น้องพอ ผู้ใดปรบมือขอให้รวยใส่ปีใหม่ครับ ร่ำรวยสวยงามสุขภาพแข็งแรงพี่น้องนาเวทีผู้ใดมารวมบุญรวมกุศลในมื้อนี้ครับฝากผลงานก่อนลำในอัลบั้มชุดใหม่9 ปีหมอลำใจเกินร้อยครับกับผลงานก่อนลำที่มีชื่อว่า หักเทือสุดท้าย พิเศษสำหรับพี่น้องโคกกองพี่น้องนาเวทีคนรักเดียวใจเดียวเด้อ ขอ หากเจ้าเป็นคนสุดท้าย มันฝ่าอวยง่ายดินสายสิปีนแปร เปลี่ยน ขออยู่คู่กัน ดังแสงดาวพราวเกี่ยวดวงเดือนบ่ทิมให้ไหลลืมเลือนห่างหายหนีไป จากกัน เสียง เฮ็ดบุญร่วมสร้างกันมาแต่ชาติก่อนกี่จังได้พ่อชาตินี้น้องคนดีแม่สีวันนาหัวใจเพพังหลายครั้งก็มีน้ำ ตากย้อนเจ้านี้ละวะมาตั้งตาโลกคอยความจำผู้แก่กำคำจ้าเป็นดีไปอยู่ใสกว่าจะเจอเส้นชัยยอดดวงใจของอายคนนี้ สัญญากับใจเพื่อสุดท้ายของคนดีตลอดไปชาตินี้ทั้งชีวิตขอร่วมเคียงนอน คำคำก่อนผู้คำคำก่อนไม่ดอกบัวซ้อนเบิ้งใจอายแดงสาธุเด้อคอยเป็นทางให้จะแปรเป็นไปดีจากที่นี้ไอ้ขอห่วงกับนางเป็นพลังให้กันและกันส่วนอานั้นเออฉันผมว่าลงมาอีกลำหักจะมีหอบจำให้ดีใดสู่อันเอ เอินว่าหักเป็นเทือสุดท้ายเอินว่าหักเป็นเทือสุดท้ายบ่มีความหมายแนวไหนสิมาพังพังอย่าคิดทำลายให้รักสลายอีกครั้งให้มันให้แกนสายแดนแฟนอายที่รักจะดีหรือว่าจะตั้งฝากก็ฝากเอาไว้กับนางให้คือหนทางยุคกูกับเกียนน้อยให้วางคือโอ้อยบ่ทิ่มแดงแพงใบ ให้ฮักชั่วนิรันดร์การคู่กันไปนานนานบ่ว่าที่เป็นชาติใด หากเจ้าเป็นคนสุดท้ายกันแม่นอายตายก็ขอตายกับนาง หักกันก็จะไหลลาห่างอย่าลาก็จะไหลลาห่างเป็นพลังซอยกันสั่งก่อหักได้น้อกับบ่ทอหักเจ้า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 ยังมีเสาโอให้พ้องใสปากหัวใจเอาไว้กับน้องอยู่ผู้ครองกับรักครั้งนี้ หากคุณคนดี อีหลีเด้อ สวัสดีครับ พิเศษอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ผลงานเพลงใหม่ในอัลบั้มเก่าปีหมอลำใจเกินร้อยเช่นเดียวกันครับผม สำหรับคนสวยแล้วก็โสดหน้าเวทีนะครับ แห่งแย่งแห่งงาม ได้เจอผู้สาวจังเป็นเจ้าถึงใจครับ ได้ซ้อมคณะจังเป็นตาหักลายตั้งแต่เป็นบ่าวกับพ่อ สาวมามากมาย อยากบอกให้ใครเปลี่ยนสายตาอายได้ปานนี้ ยิ้มแต่ละทีคนจ้องแต่ปีหัวใจสิวาย ดังนางสาวไทยที่เดินโยกย้ายบนเวทีเพียงเธอสบตาหัวใจไอ้โฮมลงบ้านเลขที่แพ้ทางคนนี้แพ้เธอคนนี้แล้วล่ะ งามนอลา นอลาสั่งมางามคักแน่เบิ่งมุมใดงามแท้กินขาดใจชายเบิ่งเบิ่งซ้ายเบิ่งซ้ายปานว่านางงามแม่บ่อย่างนอคำสั่งมางามแต่ได้นอเบิ่งจอจอ จอจอหัวใจแห่งไหวสั่นอยากสนเนื้อเจ้านั้น น้องนั้นพอใดบ่นอแพงยิ่งมองยิ่งสวย แห่งแงงแห่งงามแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งจ้องแห่งแจมในใจแท้นอ แห่งแงงแห่งงามอายาสิถามมาในหัวใจมีภัยแล้วบ่เจ้าเป็นตาเป็นคิงไอพาของโตบ่นอใจคนมอทอสองพ่อพวอยังมักหลายเอ้ยแห่งแงง แห่งงามแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งมองแห่งมักไว้ข้างแท้นอ แห่งแงง แห่งงามอายากติดตาม TikTok IG จะได้บ่ อัพ story เพราะอายได้เบิ่งบ่อยๆได้บ่ ลงมักจะลายจะคนยังมางามกระดอสั่งเป็นคักนอ คนอย่างแห่งแย่งแห่งงาม ในวันนี้ใครโสดยกมือสูงๆได้ไหมครับ ขอบคุณครับ งามนอลา นอลาสั่งมางามคักแน่บึงมุมใดคักแน่กินขาดใจใจบึงบึงซ้าย บึงซ้ายปานมานางงามแม่นบ่อย่างนอครับสั่งมางามได้นอ เบิ่งจอจอ จอจอหัวใจให้ไหวสั่นอยากสุดเนื้อเจ้านั้น น้องนั้นพ่อใดบ่นอนางลองซอยแน่ แห่งแง แห่งงามแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งจ้องแห่งแจมในใจแท้นอเอาเอียแห่งแยง แห่งงาม อายากที่ทางมาในหัวใจมีภัยแล้วบ่จะเป็นตาหักเป็นคิงไอ้พาของโตบ่นอแต่คนมอทอสองพ่อพวอยังมากหลายแห่งแยงแห่งงามแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งมองแห่งมักไปกับแต่นอ แห่งแยงแห่งงามอายากติดตาม TikTok IG จะได้บ่ อัพ story เพราะอายได้เบิ่งบ่อยๆได้บ่ ลงมักจะได้แค่คนยังมางามกระดอกสักเป็นคักนอ คนอย่างแห่งแยงแห่งงาม ฝากหัวใจอายฝากทาง มักเจ้าได้บ่ สวยตอบเนี่ยนะ คน งาม เดี๋ยวเซลฟี่ให้นะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเซลฟี่ให้เมิร์ดเลยครับผม ใครปรบมือขอให้รวย ร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอให้มีความสุขหลายๆขอบพระคุณรางวัลน้ำใจรอยยิ้มเสียงปรบมือความรู้สึกดีๆหน้าเวทีครับผม ลุกขึ้นมาแล้วบอกให้นั่งเด้อ บุญคุณเอวลอยครับ พี่น้องป้อนน้ำกันครับ ฐานะจนไอ้โดนเหยียดยามมาก่อนว่าเมื่อสิเด่นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนมาโชคอำนวยเมื่อสาวคนสวยจรมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมากกว่าขาอ่อนหน้าท้องแป้งขาวจนพรแอวใจอายสวอยผู้ใดสิว่ากล่าวหาว่าบ่เรียบร้อยขอบคุณอายคนตำต้อยขอบคุณเอวลอยหลายๆเด้ออีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นแล้วเผลอบังตาค้าง ตาค้างยางส่วนทางได้จอบเบิ่งแต่มองถึงหากบ่ได้ บ่ได้ยันที่อายว่าบ่ควร ว่าบ่ควรยันที่อายว่าบ่ควรเฮ้ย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  เฮ้ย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  สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่อายมองนั้นเกินความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเนื้อเย็นอย่าหนาวสั่นเป็นหวัดเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวในโรงพยาช่วยชีวิตให้มีชีวาดูแลสายตาผู้ยากไร้บ่เป็นหัวงูลงเกินชมตรูด้านจิตใจแค่มองก็เป็นกระใสเติมแรงให้ใจได้สู้งานบ่คิดบ่ฝัน บ่คิดบ่ฝันมาแรงงานคืออาย คืออายสาวคนไทยเบิ่งไก่ห่างเห็นน้ำทางทางเว้น ทางเว้นคือเห็นอายบ่แม่นคน บ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นคนเฮ้ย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  เฮ้ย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  โลกนี้กลายตนเพราะว่ามีคนแบบเนื้อกลอยขอบพระคุณสาวเอลอยที่เจ้า จะคุณเป็นบุญตา ให้คนคืออ้ายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโซภาเต็มใจให้ลืมปัญหาวันละเวลาออกเดินทอดีอยู่เนาะ ดีอยู่เนาะแต่ตายังขอเอาไว้ โอ้ยเอาไว้ยานเปิดหลายอายเป็นห่วงยานซุ้มใจบอกกลัว บอกกวงเขาปองรายระวังทางระวังทางเขาปองรายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ บุตรคนเอวลอยครับ หน้าเวทีฟอนเป็นหมู่กันเนอะ ติดรอพ่อสอรักครับ พ่อสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจก็ยังเป็นหัวใจดวงเก่า ยังเป็นบอยศิริชัยคือเก่า ขอบพระคุณครับผมพศจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอคงดังถึงพศเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาคนไปตามกาลเวลานำพาความหมายส่งไป แต่พศไหนอยากให้รู้ไว้ว่าในหัวใจอายังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกันถึงเจ้าเท่านั้นอายังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาเพียงคู่ยอกเย้าเรานั้นแทบเป็นป่าแต่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาน้ำตาที่เต็มสองตาโบกมือลาแล้วคนละอายใจ สัญญาไว้ที่บอกมีไผมาไก่เป็นทีคำเดียวเท่านี้ที่เคยเบาต่อกันจากเมื่อนั้นที่เคยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายไม่ใจซ่อนอาวรณ์น้ำแทนทีแม่นอีหลีที่หมูโทรมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แทบบอกออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้อายมาเพื่อบอกลาสันหมอสามใบหักเจ้าแต่ตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ สิบอกมี ให้มันเสียเวลาเพราะแค่ติดรอวิจาระอกหักนะ สิมีใครน้องมาช่วยคอยซับน้ำตาแก้รอสอนวิธีลาเข้ามา ปลอบใจยามท้อ พอสอสิหมดแล้วเวียนเป็นคืนเดือนพอสอสิหมดแล้วเวียนเป็นคืนค่ะพี่เดือนเลื่อนไปได้ผ่านหาว่าสารหักเข้าใจนี้บ่มีอีกคืนคือสีไว้คืนหากเจ็บปืนในจากความเจ็บช้ำใจและกับพ่อปันฟ้าผ่าแรงใจและกับพ่อปันฟ้าผ่าแรงพาลงแห้งแทงใจอาย แทงใจอายจริง ขอเสียงคนที่ถือหวยวันที่2 มกราคมเลยครับ ลุยใส่ปีใหม่เลย ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ขอบบุญขอบคุณขอบคุณรางวัลน้ำใจของฝากพี่น้องก่อนท่านหน้าเวทีครับ ปรบมือดังๆเนี่ย ไปไหนก็ได้ขอให้มีแอนวสานวสัน มาเบาใส่ใจกันเถอะเนาะเนาะ ผู้ใดปรบมือคอยรวยครับ ธรรมดาละแม่ เบื้องการแสดงต่อเนื่องของหมอลำใจเกินร้อยครับ ให้พี่น้องมีความสุขได้หลาย แล้วก็ช่วงนี้ต่อเนื่องกับงานโชว์พิเศษ แต่ก่อนสีห้องเพียงนี้ขอกำลังใจจากพี่น้อง FC แฟนประจำแฟนพันธุ์แท้หน้าเวที ช่วยเติมแสงท่านละหนึ่งดวงนะครับสว่าพี่น้องหน้าเวทีมาเมื่อนี้ส่วนหนึ่งคือเกิดความศรัทธากับวัดโคกกองได้มาทำบุญ อีกส่วนหนึ่งก็คือหักแพงหมอลำใจเกินร้อยคันผู้ใดหักหมอลำใจเกินร้อยเฮาซอยเติมแสงให้ได้บ่ครับ เก็บภาพบรรยากาศแล้วก็สร้างสีสันบรรยากาศดีๆจากวัดบ้านโคกกองของเฮาครับ ขอแสงท่านละหนึ่งดวงกับโชว์พิเศษชุดนี้นะฮะผู้ใดมีแสงอยู่ในมือให้มดนี่มดสินแล้วก็โชคดีปีใหม่ครับ ปีสิมานี่ให้มีแต่แนวดีๆเด้อ แต่ว่าคันผู้ใดบ่มีแสงในมือนี่ขอให้ผิดกันกับผัวเด้อสาธุ
เป่าเปิดเด้อ
อีกหนึ่งโชว์พิเศษครับขอกำลังใจจากพี่น้องคุณผู้ชมหน้าเวทีซอยสั่งสีสันครับ ยกสูงๆ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นทั่วโลกเลยว่าที่นี่ คือบ้านโคกก่องหนองบัวบานรัตนบุรีครับ ขอแสงหนึ่งดวงครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อ พี่น้องรัตนบุรีเป็นทหารหลาย สมควรขึ้นหอดได้มาหาพี่น้องมื่อนี้ครับ ขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคณะกรรมการผู้จัดงานครับ พี่น้องเจ้าโคกกองใจดีหลาย ชาติไหน ก็รอเธอ ขอบพระคุณแสงทุกดวงนะครับ วางลงได้เลยครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อ เสียงปรบมือให้กับพวกเราอีกสักครั้งได้ไหมครับ ขอให้ทุกท่านที่มาในวันนี้สมหวังกับความรักนะครับ ขอให้ได้พบกับความรักที่ดี ขอให้มีแวดล้อม คนที่อยู่รอบตัวล้วนแต่เป็นคนที่ใจดีแล้วก็จริงใจให้เราครับ ขอให้มีเพื่อนมีพี่มีน้องมีครอบครัวที่อบอุ่นมีคู่ชีวิตที่ดีมีสามีภรรยาที่รักจริงแล้วก็ support ซึ่งกันและกันนะฮะในทุกๆมิติ ที่สำคัญครับการที่เราได้เจอคนดีแล้วก็ต้องรักษาคนดีๆไว้นะครับเพราะคนดีก็จะนำโอกาสดีๆแล้วก็สิ่งดีๆมาให้พวกเราครับ พี่น้องปรบมือนี่ขอให้มีเงินล้านใส่ปีใหม่สุขคนเด้อ ถือเป็นความโชคดีของหมอลำใจเกินร้อยเฮา เมื่อนี้ได้มากราบรับใส่ เจ้าภาพดีๆนะครับพี่น้องชาวโคกองยิ้มแย้มแจ่มใส ให้โอกาสกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ต้อนรับอย่างอบอุ่น ก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปครับเมื่อนี้กับงานฉลองตาตั้งสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานมุทิตาสักการะพระเดชพระคุณท่านพระมหาบุญประสิทธิ์ปริปุณโญ นะครับนักธรรมเอกปริญญาปท ขออนุญาตครับ อันนี้ต้องขยายความเด้อผมบอก โอชั่วปันไหนนะครับประเดชพระคุณท่านพระมหาบุญประสิทธิ์ปริปุณโญเจ้าคณะตำบลหนองบัวบานเขต1ครับที่พระครูสุตตรัตนประสิทธิ์นะครับณมณฑลพิธีวัดโคกก่องตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์หรือว่าเป็นการฉลองนะครับพระคู่ของเฮากับเอิญใดเช่นเดียวกันนะครับวันนี้หมอลำใจเกินร้อยถือว่ามีบุญวาสนาบุญหลายสายยาวได้มาห่วมได้มามุทิตาสักการะพระเดชพระคุณท่านพระคู่นะครับพร้อมทั้งได้เอาผลงานการแสดงได้มา ทำการแสดงมามอบความสุขในกระปีกับน้องในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูเฮาพร้อมทั้งคณะกรรมการผู้จัดงานได้เมตตาให้ความเชื่อใจไว้วางใจกับลูกหลานชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องชาวบ้านโคกองทุกครอบครัวครับตลอดหอดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คณะผู้นำชุมชนท่านพ่อบ้านประธานเมืองทุกท่านครับสำคัญที่สุดคือพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหนาหานหนาเวทีเมื่อนี้มีหมอลำหลายคณะมาทำการแสดงอยู่ไกลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวงพอซึ่งเป็นเงาของหมอลำใจเกินร้อยนั่นก็คือระเบียบวาทศิลป์ก็มาแสดงอยู่ในละแวกเดียวกันแต่พี่น้องก็ยังเลือกมาให้กำลังใจกับหมอลำใจเกินร้อยเชื่อว่าพี่น้องมาด้วยความหักความเมตตานะครับแล้วก็มีใจต่อกันจะได้มาเฝ้ากันในมื้อนี้ครับด้วยความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอย ศิริชัยพร้อมเจ้าคณะหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ